ซึ่งได้รับบทเป็นนักเรียนได้เข้าฉากนะครับ และเธอนะครับได้ถูกบางสิ่งบางอย่างครอบงำตัวเธอครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผีน้อยนะครับ ตั้งแต่ อี พี นี้เป็นต้นไปนะครับ ผมจะเปลี่ยนแนวการเล่าเรื่องนะครับ โดยจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างกระชับลงนิดนึง แล้วก็จะเพิ่มคลิปวิดีโอเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นอรรถรสในการรับชมนะครับ เพื่อที่คุณผู้ฟังจะได้ไม่เบื่อกันนะครับ ก็หัวข้อในวันนี้นะครับ ผมได้ไปเจอภาพยนตร์เรื่องหนึ่งมานะครับ ที่คนไทยเราได้ไปถ่ายที่สถานที่แห่งนั้นมานะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมลองอ่านดูแล้วครับ พบว่ามันก็ค่อนข้างเกี่ยวกับช่องของผมเลย เพราะช่องของผมเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเล่าเรื่องผีใช่ไหมครับ ก็ อี พี นี้นะครับ ผมเลยหยิบตำนานของเกาะฮาชิมะนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะเคยได้ยินกันมาแล้วนะครับ เกาะนี้ก็เป็นเกาะที่ค่อนข้างดังพอสมควรนะครับ โดยเกาะฮาชิมะนะครับ ได้ถูกบันทึกว่าเป็นสถานที่ที่หลอนเป็นอันดับสองของโลกเลยนะครับผมผมจะขอสรุปประวัติของเกาะฮาชิมะสั้นๆนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับผม โดยประวัติคร่าวๆของเกาะฮาชิมะนะครับ โดยที่ตั้งของเกาะฮาชิมะนะครับ จะตั้งอยู่ที่จังหวัดนางาซากินะครับผม อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นเกาะที่อยู่ท่ามกลางทะเลนะครับผม โดยถ้าเรามองจากด้านบนนะครับ เราจะเห็นว่าเกาะนี้นะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกับเรือรบลำใหญ่นะครับ ที่ลอยอยู่ท่ามกลางทะเลนะครับ ก็สถานที่นี้นะครับ มีชื่อเสียงที่ติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับผม ก็ในช่วงนั้นนะครับ เขาเล่ากันว่าในสมัยสงครามโลกนะครับ ทางสหรัฐนะครับ ได้ส่งเรือดำน้ำเพื่อที่จะเข้าไปโจมตีประเทศญี่ปุ่น แต่ทางทหารอเมริกานะครับ ได้เห็นว่าเกาะฮาชิมะแห่งนี้นะครับ เปรียบเสมือนเรือรบขนาดใหญ่นะครับ เลยทำให้ไม่กล้าที่จะเข้าไปในเกาะแห่งนั้นนะครับ ก็เลยทำการถอนกำลังกลับมานะครับ แต่ความหลอนของฮาชิมะก็ยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็มีหลายๆช่องนะครับ ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้นะครับ โดยนำไปทำเป็นภาพยนตร์บ้าง ไปทำเป็นซีรีส์บ้างนะครับ โดยเฉพาะภาพยนตร์ในเมืองไทยของเรานั่นเองครับโดยหนังเรื่องนี้นะครับ ผมได้ไปดูมาแล้วก็รู้สึกหลอนพอสมควรนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ตรงนี้นะครับ จะเป็นหนังที่มีชื่อเรื่องว่าฮาชิมะโปรเจกต์นะครับ แสดงโดยคนไทยนะครับที่ไปถ่ายถึงที่นั่นเลยนะครับผม ในอดีตนะครับเกาะฮาชิมะแห่งนี้นะครับเคยเป็นเกาะที่โด่งดังนะครับและมีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดมาแล้วนะครับ ในช่วงนั้นนะครับผู้คนได้อาศัยกันอยู่หนาแน่นนะครับ เนื่องจากเกาะฮาชิมะนะครับเต็มไปด้วยถ่านหิน และก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่จากประเทศญี่ปุ่นนะครับขอไม่เอ่ยชื่อบริษัทแล้วกันนะครับ ก็ได้มาทำการซื้อเกาะฮาชิมะแห่งนั้นนะครับ และได้ทำการพัฒนาเกาะนะครับให้กลายเป็นเหมืองถ่านหินนะครับ เพื่อรองรับความต้องการถ่านหินนะครับในการพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศญี่ปุ่นยุคนั้นนั่นเองนะครับ จนทำให้มีแรงงานนะครับหรือพวกที่อยากจะทำงานนะครับได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานในเกาะฮาชิมะแห่งนี้นะครับ โดยทำให้เกาะตอนนั้นนะครับเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขมากๆนะครับ และต่อมานะครับทางบริษัทนั้นนะครับได้ประกาศปิดเหมืองบนเกาะฮาชิมะนะครับ เนื่องจากพลังงานจากถ่านหินนะครับไม่ได้เป็นที่ต้องการของประเทศญี่ปุ่นแล้วในตอนนั้นนะครับ โดยทุกคนหันไปให้ความสนใจกับพลังงานจากน้ำมันแทนนะครับ และได้อพยพคนออกจากพื้นที่นั้นอย่างเร็วที่สุดเลยนะครับ ซึ่งในช่วงปัจจุบันนี้นะครับก็กลายเป็นเกาะร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้คนแถวนั้นนะครับล่ำลือกันว่าก่อนหน้านั้นนะครับเกาะแห่งนี้เปรียบเสมือนสถานที่คุมขังนักโทษนะครับในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ โดยกองทัพญี่ปุ่นนะครับได้เกณฑ์แรงงานชาวจีนและชาวเกาหลีใต้นะครับเพื่อที่จะนำมาเป็นจำเลยนะครับเพื่อให้ทำงานให้กับประเทศญี่ปุ่นในเกาะฮาชิมะแห่งนั้นนั่นเองนะครับทำให้ชาวจีนและชาวเกาหลีใต้นะครับมองเกาะฮาชิมะแห่งนี้เปรียบเสมือนฝันร้ายของเขามาโดยตลอดนะครับและสถานที่เกาะฮาชิมะแห่งนี้นะครับจึงได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ก็มีนักท่องเที่ยวไม่กี่คนครับที่ได้เข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศอันสุดสยองของเกาะฮาชิมะแห่งนี้นะครับเนื่องจากนะครับทางการของประเทศญี่ปุ่นนะครับได้จำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะเข้าไปในเกาะฮาชิมะแห่งนั้นนะครับจึงทำให้แต่ละปีนะครับมีผู้ที่ได้รับอนุญาตให้มาท่องเที่ยวที่นี่นะครับเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเองนะครับ โดยทางประเทศญี่ปุ่นนะครับได้พยายามผลักดันนะครับให้เกาะฮาชิมะนะครับกลายเป็นมรดกโลกโดยได้ยื่นเรื่องไปที่องค์การยูเนสโกนะครับแต่กลับถูกทางเกาหลีใต้คัดค้านไว้นั่นเองครับเพราะคนเกาหลีใต้มองว่าเกาะฮาชิมะแห่งนี้นะครับคือบาดแผลจากสงครามที่ยังเหลืออยู่นะครับและทำให้ชาวเกาหลีใต้และชาวจีนรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่มีการเอ่ยชื่อเกาะฮาชิมะแห่งนี้ขึ้นมานะครับถึงแม้ว่าเกาะฮาชิมะนี้จะไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของโลกก็ตามนะครับแต่ผู้คนก็ยังคงจดจำนะครับเกาะแห่งนี้ไปอย่างไม่มีวันลืมอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะชาวจีนและชาวเกาหลีใต้ทุกคนนะครับและเรื่องอาถรรพ์ความหลอนหรือเรื่องวิญญาณทั้งหลายในเกาะฮาชิมะแห่งนี้นะครับก็มีอยู่จริงนะครับโดยเกาะฮาชิมะแห่งนี้นะครับถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องนะครับโดยผมจะหยิบยกขึ้นมาเล่าเรื่องหนึ่งนะครับขอไม่เอ่ยชื่อหนังเรื่องนี้นะครับโดยผู้กำกับคนนี้นะครับมีชื่อว่า คินจิฟูกาซากุนะครับซึ่งได้ยืนยันว่านะครับเกาะแห่งนี้มีอาถรรพ์อยู่จริงๆนะครับและจากคำพูดของผู้กำกับคนนี้นะครับยิ่งทำให้มีกลุ่มวัยรุ่นนะครับหรือพวกที่อยากจะเข้ามาลองดีในสถานที่แห่งนี้นะครับได้แอบลักลอบเข้ามากันนะครับผู้กำกับคินจิฟูกาซากุนะครับเปิดเผยว่าในระหว่างการถ่ายทำนะครับได้พบสิ่งผิดปกติอยู่ตลอดเวลานะครับก็มีเหมือนคนนะครับมายืนอยู่ตอนที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับซึ่งหลังจากที่ผู้กำกับคนนั้นได้ไปกอดูนะครับก็ไม่ใช่ทีมงานสักคนเลยนะครับและฟิล์มที่กำลังใช้ถ่ายหนังอยู่นะครับก็เสียในทันทีนะครับทั้งๆที่เพิ่งเอามาใช้งานได้ไม่นานเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกองถ่ายก็ยังคงดำเนินการต่อไปนะครับเพื่อสร้างอรรถรสของภาพยนตร์นี้ให้มากที่สุดนะครับและเหตุการณ์ที่ผวาที่สุดในกองถ่ายนะครับจนทำให้กองถ่ายต้องหยุดไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับซึ่งเหตุการณ์นั้นก็คือนะครับโดยนักแสดงคนนี้นะครับมีชื่อว่าชิยากิคุริยามานะครับถ้าอ่านชื่อผิดขอโทษขออภัยด้วยนะครับซึ่งได้รับบทเป็นนักเรียนได้เข้าฉากนะครับและเธอนะครับได้ถูกบางสิ่งบางอย่างครอบงำตัวเธอครับโดยจากคำบอกเล่านะครับทุกคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าดวงตาของเธอนะครับกลายเป็นสีแดงกล่ำและในตาของเธอนะครับเบิกโพลงมีดวงตาที่แข็งกร้างขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับเธอได้พุ่งเข้ามาหานักแสดงหญิงคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าโคอุชิบาซากินะครับถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ และได้ทำการรัดคอของเธออย่างแรงนะครับ ทางทีมงานนะครับเห็นท่าว่าเรื่องนี้จะไม่ดีแล้วนะครับเลยได้ทำการเชิญมิโกะหญิงที่เดินทางมาด้วยนะครับจัดการขับไล่ผีร้ายจนสำเร็จในทันทีนะครับหลังจากวิญญาณนั้นได้ออกจากร่างไปนะครับเธอก็ได้บอกว่าสถานที่นี้มีดวงวิญญาณที่มีความอาฆาตแค้นอยู่มากเพราะที่ตรงนี้คือที่ของพวกเขานั่นเองนะครับ ผมเล่าไปตรงนี้นะครับผมขนลุกไปเลยนะครับคุณผู้ฟัง และเหตุการณ์นี้นะครับก็ได้สร้างความตกใจนะครับให้กับทีมงานและผู้คนที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้นเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ไม่ใช่แค่เรื่องนี้เท่านั้นนะครับที่ทำให้เกาะฮาชิมะโด่งดังจนถึงทุกวันนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวหลายคนนะครับที่เคยไปเยือนเกาะนี้นะครับต่างคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับในเรื่องถึงความขนลุกและความหลอนรวมถึงความน่ากลัวในเกาะแห่งนี้นะครับบางคนนะครับก็ได้สัมผัสถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่สามารถเล่าออกมาเป็นคำพูดได้นะครับ เพราะนอกจากความหลอนแล้วที่นี่ยังมีความเศร้าปกคลุมอยู่ณสถานที่แห่งนั้นนะครับอาจจะเป็นเพราะเกาะแห่งนี้นะครับเคยเป็นที่คุมขังเชลยศึกช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับซึ่งเชลยศึกก็ถูกจับเป็นจำนวนมากนะครับและได้ล้มตายกันที่นี่นะครับก็ทำให้ยังมีความโศกเศร้าหรือเรื่องเล่าและอดีต ของคนที่สังเวยชีวิตให้กับช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแห่งนั้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือความเฮี้ยนของเกาะฮาชิมะนะครับได้กลายเป็นหนึ่งในห้าเกาะที่หลอนที่สุดในโลกในตอนนี้แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ความคิดเห็นของผมนะครับ คือผมรู้สึกว่าผมชอบเกาะฮาชิมะแห่งนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันดูเป็นเกาะที่ถ้ามองใน ในรูปแบบของงานศิลปะนะครับ ผมรู้สึกว่าเกาะแห่งนี้เป็นเกาะที่ดูขลังและดูน่าค้นหานะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ความหลอนของเกาะแห่งนี้นะครับ ยังคงตราตรึงอยู่ในความรู้สึกของชาวจีนและชาวเกาหลีใต้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของเกาะฮาชิมะทั้งหมดที่ผมได้มาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังฟังนะครับ เนื้อหาผิดพลาดประการใดผมขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ หรือมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ